มานำเสนอกันในเรื่องจรวดหลายลำกล้อง ซึ่งเป็นฝีมือของคนไทยกองทัพไทยในการผลิตใช้ประโยชน์ จรวดหลายลำกล้องนั้นก็ผลิตมาที่สามารถยิงได้หลายระยะ ไว้สำหรับป้องกันชายแดน ป้องกันการเกิดทะเลาะเบาะแว้งและก็ต่างประเทศใช้อาวุธที่ร้ายแรงยิงเข้ามาจะกระทบกระเทือนถึงความปลอดภัยของประชาชนคนไทยนะครับ ที่ไทยผลิตเองก็เรียกว่าจรวด D11A หรือ D11A นะครับกองทัพไทยนี่ผลิตมาครั้งแรกก็จนถึงระยะนี้ปัจจุบันระยะการยิง 300 กิโลเมตร การนำวิถีด้วยดาวเทียมนะก็ GPS นำจะให้หย่อนลงตรงไหนก็แม่นยำนะครับ เหมือนกับจับวาง ก็จะมีขนาดลำกล้อง 122 มิลลิเมตรยิงได้ไกล 40 กิโล ถ้า 306 มิลลิเมตรยิงได้ 150 กิโลเมตร ถ้า 370 มิลลิเมตรก็ยิงได้ไกล 300 กิโลเมตรนะครับ ก็การผลิตตอนนี้ผลิตไปถึง D11A DTL2 ก็เป็นขีปนาวุธรุ่นใหม่พิสัยไกล การเคลื่อนย้ายก็เคลื่อนย้ายด้วยรถล้อยางติดประจำรถไว้เลยครับมีเหตุที่ไหนก็เคลื่อนไปทั้งรถนะแล้วไปเติมบรรจุไข่กระสุนเอาภายหลัง นี่ก็เป็นฝีมือเพื่อการป้องกันตนเองของไทยยังไม่ได้จำหน่ายออกไปที่ต่างประเทศนะครับ